ทางกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้ก็มีการชี้แจงแต่ว่าคนที่พาผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขมาชี้แจงก็คือนายสุประชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยนะครับพร้อมด้วยนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข แถลงชี้แจงถึงกรณีที่ นางสาววทันยาวงศ์โอภาสีสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ อภิปรายถึงกระทรวงสาธารณสุขว่าไม่วางแผนการทำงานใช้งบล่าช้าเร่งใช้เงินหลังสถานการณ์โควิดลุกลามบานปลายนะครับโดยยืนยันว่าข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น การอภิปรายดังกล่าวทำให้กระทรวงสาธารณสุขได้รับผลกระทบนะครับในขณะที่ในรายละเอียดเนี่ยนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้ชี้แจงนะครับโดยพูดถึงภาพรวมของการจัดสรรงบประมาณ บอกว่าในส่วนของการได้รับเงินกู้ สี่หมื่นห้าพัน ล้านที่กระทรวงได้รับนั้นเนี่ยแบ่งเป็นสองก้อน ก้อนแรกได้รับแล้ว สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทเพิ่งจะได้รับการอนุมัติ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทเงินยังไม่มานะครับแต่ในส่วนของ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทงบประมาณมีการจัดสรรมาแล้ว และได้มีการเบิกจ่ายไปแล้ว ในรายงานยังคงเหลือเงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทที่ยังเบิกจ่ายไม่แล้วเสร็จซึ่งในส่วนนี้มีงบประมาณที่เพิ่งได้รับการจัดสรรมา ในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมากว่า ห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งจะเป็นค่าปรับปรุงห้องทันตกรรมปลอดเชื้อรวมถึงการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์จากต่างประเทศ และเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็ได้รับการจัดสรรเป็นค่าวัคซีนกับค่าทดลองวิจัยจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเป็นค่าวัคซีน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทแต่ยังไม่ได้เบิกจ่ายนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เบิกจ่ายแล้ว หกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทเป็นค่าวิจัยและพัฒนา ในเดือนมีนาคมได้รับจัดสรรงบประมาณมาปลายเดือนและกลางเดือนเป็นเงิน สี่พันแปดร้อย ล้านซึ่งเงินนี้ส่วนใหญ่เป็นค่าปรับปรุงห้องบางส่วนแบ่งซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ดูแลผู้ติดเชื้อโควิดเครื่องฉายรังสีสำหรับผู้ป่วยมะเร็งจัดหามาทั้งหมดเจ็ดเครื่องแล้วก็กระจายออกไปทั่วประเทศนะครับ และย้ำว่างบประมาณเนี่ยเพิ่งได้รับการจัดสรรและอยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้าง ส่วนที่เบิกจ่ายและประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ทั้งนี้ในส่วนของการอนุมัติงบประมาณเมื่อครม.อนุมัติก็จะเป็นขั้นตอนของสำนักงบประมาณและสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติโดยกระทรวงสาธารณสุขขอขึ้นไปตามขั้นตอนคือก็พยายามจะอธิบายว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยในการใช้งบประมาณแต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยใช้จ่ายอะไรไปยังไงบ้างมีกระบวนการอย่างไรนะครับ
ค่ะ อย่างที่เมื่อสักครู่คุณหมอสุระได้ชี้แจงนะคะว่าในการจะของงบประมาณเนี่ยไม่ใช่ว่าเงินมาอยู่ในมือ
ฮะ
แล้วสามารถที่จะจับจ่ายหรือว่าใช้งานใช้เงินได้ได้อย่างรวดเร็วทันใจ
ฮะ
มันจะต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการหลาย ๆ อย่าง ผ่านสำนักงบประมาณผ่านสภาพัฒน์
ฮะ
แล้วก็ต้องรอขั้นตอนของการเบิกจ่ายอะไรออกมา มันมีขั้นตอนหลายอย่าง
คือคืองบส่วนนี้นะก็จะเป็นงบที่เหมือนกับหน่วยงานอื่นๆที่เวลาจะเสนอโครงการขึ้นไปเนี่ยจะมีคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับแต่ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาไม่มาก
ค่ะ